อื่นครับ คู่3ครับรองคู่เอกในเวลาของกิ่งซางขึ้นเวทีแล้วครับกิ่งซาง ก.ศักดิ์ลำพูนกับวังจันน้อยศิษย์อุ๊อุบล118 ปอนด์เกมเริ่มแล้วครับ แฟนพันธุ์แท้ที่บนคิดถึงกิ่งซางเชิญชมได้ณบัดนี้
ครับเป็นกระเหรี่ยงทมิฬครับขวัญใจมหาชนเจ็ดสี กระเหรี่ยงก็ฟอร์มหลังครับ ไปชกต่างจังหวัดชกเชียงใหม่ล่าสุดก็ชนะขวัญพิชิต13เหรียญเอ็กซ์เพรสครับก่อนนั้นก็เสมอกับขวัญข้าวชอราชพัสดุชนะเมธาวินชอสังประภัยก็ฟอร์มเริ่มดีขึ้นครับ ในขณะที่คู่ชกวันนี้วังจันน้อยศิษย์อุ๊อุบลครับคนนี้จอมฝีมือยอดฝีมือครับจากศรีสะเกษฟอร์มหลังชนะเพชรสายันยิมชนะเทพรงค์ศักดิ์บุรีรัมย์แต่ว่าล่าสุดครับไปชกอุบลไปแพ้มงคลชัยลูกเจ้าพ่อเมศักดิ์
หายจากตรงนี้ไปพอสมควรครับสำหรับกะเหรี่ยงกิ่งซาง
น้ำหนัก
วันนี้ 28 แล้วในขณะที่วังจันน้อยยอดฝีมือจากศรีสะเกษ เพิ่งจะ 23 แก่อ่อนกว่ากัน 5 ปี
วันนี้น้ำหนัก118 ปอนด์ครับผลงานของกิ่งซางล่าสุดไว้ที่ช่อง 7 นั้น แพ้นอกวันฉลองแล้วก็ไปหายใจภูทรตลอดแล้วครับในระยะหลังๆ
ครับ
พักร่างกายกลับมาภาคใหม่วันนี้ครับ พี่น้องช่อง 7 ถามมากันเยอะแล้วก็ได้ชมกันแล้วครับ
ครับแล้วก็ช็อตเมื่อสักครู่นี้ครับที่เราได้เห็นภาพนักศึกษาจากโครงการ World Learning 2011 ครับจากสหรัฐอเมริกาเป็นโครงการศึกษาวัฒนธรรมเขาบอกแม่โชคดีครับ โอ้ยมาอีกแล้วครับแข้งซ้ายครับโอ้โห
ขึ้นอีก โดนทัดดอก
เกือบไปครับ
เอาแล้วครับ
สูงไปนิดเดียวเลยครับ ซ้ายของวังจันน้อยครับ ทัดดอกไม้กิ่งซางครับเกือบไปอีกแล้วครับ
วังจันน้อยบอก
โอ้
น้องใหม่ทำได้แล้วก้านคอ วันนี้วังจันน้อยขอบ้างครับวังจันน้อยศิษย์อุ๊อุบลครับจากกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ
ฮือฮาเลยครับ ภายในสนามมวยช่องเจ็ดสีเนี่ยครับนักศึกษาจากสหรัฐอเมริกานะครับโดยมหาวิทยาลัยพายัพนำมาครับ
ครับก็ สักครู่นี้ครับเขาบอกว่าเขาโชคดีครับที่ถ่ายช็อตเด็ดช็อตสำคัญไว้ได้แล้วก็มาคุยกับเพื่อนๆครับบางคนถ่ายไม่ทันครับ
ก็เชื่อแน่ครับว่าการชมมวยไทยเจ็ดสีวันนี้ของเหล่านักศึกษาจากสหรัฐเขาจะนำภาพที่ถ่ายจากโทรศัพท์มือถือนี่แหละครับไปให้เพื่อนๆได้เห็นในสหรัฐ ก็เป็นการเปิดมวยไทยไปสหรัฐด้วย
โอ้วันนี้เจอศึกหนักแล้วครับกิ่งซางปัจจุบันกิ่งซางนี่เป็นอาจารย์สอนอยู่โรงเรียนบ้านปงแม่ลอบครับอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครับ
ครับเป็นยอดมวยมหาชนจากทุ่งหัวช้างลำพูนครับ
เป็นครูพละศึกษาครับ
แล้วตอนนี้ไปเป็นอาจารย์สอนที่บ้านเกิดครับที่ลำพูน
ครับ
ก็เชื่อเหลือเกินว่า 4-5 ปีที่ผ่านมานั้นไม่มีใครครับที่ไม่รู้ยกแรกผ่านไปครับกิ่งซางกับวังจันน้อยดูนะครับปั้งเนี่ยครับ หลังเท้าของวังจันน้อยครับฟาดไปที่ทัดดอกไม้ของกิ่งซางโดนนะครับว่าไม่ใช่ไม่โดนครับดูครับ เตะซ้าย โดนจับได้ครับ แล้วก็เนี่ยครับเอาลงครับ ตามดูนะครับคู่นี้ ตั้งเนี่ยครับลงเลยครับ ก็โชคดีครับที่ไม่ถูกนับ
ครับแล้วก็แฟนมวยครับ วันที่ 3 สิงหาคมนี้ครับเวลา 11 นาฬิกาที่โรงแรมโกลเด้นทิวลิปแบงคอกชั้น 3 ห้องบุหงาครับหรือว่าเรดิสันเดิมครับจะมีการแถลงข่าวมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้ครั้งที่ 12 ครับ
ครับและวันนี้ครับค่ำวันนี้ศึกเพชรภักดีที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรครับรายได้สนับสนุนโรงเรียนในตำบลบ้านควนครับทีมงานอบต.สุวัฒน์รอดภัยจัดครับมวยดีที่หลังสวนชุมพรคืนนี้ครับ
ยก2ครับจับตาดูคู่นี้ครับกิ่งซางกับวังจันน้อยวันนี้นานๆมาครับหายไปแฟนๆคิดถึงมากดูว่ากิ่งซางจะคืนฟอร์มเดิมเพื่อสร้างศรัทธาให้กับแฟนรุ่นเก่าได้แค่ไหนอย่างไร
ก็ถือว่าเป็นตำนานของมวยไทยเจ็ดสีคนหนึ่งครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีคนเหล็กเจ็ดสีครับ
โอ้
รุ่งโรจน์ศักดิ์ถวิลพอหมดจากยุคของรุ่งโรจน์ครับต่อเนื่องเลยครับกิ่งซาง แต่ว่าช่วงหลังๆนี่เจอหนักๆทั้งสิ้นครับ
แม่วังจันน้อยนี่อาวุธรุนแรงทั้งสิ้นนะครับ
มั่นใจเลยครับแต่ละดอกนี่เน้นเลยของวังจันน้อยสับไปที่ต้นขา อันนี้คุณอุเมืองอุบลครับเชียร์หน้าตู้ที่จังหวัดอุบลครับคุณไพศาลลิ้มสิริผู้จัดการ
สำหรับแฟนๆของกิ่งซางก็ตามฟอร์มครับ ไม่เจ็บไม่ใช่กิ่งซางครับต้องเจ็บก่อนครับถึงจะเป็นกิ่งซางตัวจริง
ตอนนี้ 1-2 ครับ เกมนั้น เปิดเกมใช้ได้ครับมีแข้งซ้ายเป็นอาวุธนำครับนี่ครับกิ่งซางก่อนหน้านี้ครับ เป็นพ่อบุญรับก่อนครับ 1 2 3 แต่ว่าไปเร่งเอา 4 5
ครับไม่โดนก่อนไม่เจ็บก่อนนะไม่ใช่กิ่งซางแล้วครับ เป็นนายกสมาคม
นักลงทุนตัวจริงครับ
นักลงทุนเลยครับ
เปล่าครับแข้งซ้ายครับได้ครับ
เอาโห
โอ้วันนี้ถ้าวังจันน้อยครับประมาทคิดว่าหลังๆกิ่งซางกรอบอาจจะเจอทีเด็ดครับ
ก็เชื่อนะครับว่า ต้นๆวังจันน้อยไปก่อนแน่นอนครับ
โอ้นี่ครับแข้งซ้ายครับหมัดซ้ายสวน โอ้ไม่กลัวเลยครับ
ไม่เจ็บไม่ใช่กิ่งซางครับ
โอ้ยสับศอกเสียบเข่า
โอ้โห
เจอบ้าง เอาครับล็อกแล้วครับล็อกแล้วไม่ยอมครับวังจันน้อยเจอแข้ง
เอาละครับอรรถรสของการดูกิ่งซาง มาแล้วนะครับ
กิ่งซางนี่วันนี้มาด้วยหัวใจที่ เอาเลยครับแลกเลย
แต่เขาโดนจับ
วังจันน้อย
อาวุธมากมายของ Wangchannoi เอาแล้วครับกิ่งซางตัดสินใจแลกศอกครับ
โอ้นี่ครับเดินย่างสามขุมครับแข้งซ้ายก่อน โอ้วันนี้มาไม่ธรรมดาครับ แฟนมวยที่เคยเห็นกิ่งซางเปิดหน้าท้าชนวันนี้มีการเตรียมต้องอ้าวครับเจอหมัดขวาสวนตูมเลยครับ
ในวัยที่เกือบ30แล้วนะครับ28แล้วสำหรับกิ่งซาง สภาพร่างกายนั้นเป็นอย่างไรเราไม่ทราบนะครับแต่ว่าหัวใจเหมือนเดิม